สวัสดีครับเพื่อนๆชาว TMN ทุกท่านนะครับ ก็ห่างหายไปนานนะครับ แอดไม่ค่อยสบายนะครับ วันนี้กลับมาแล้วกับการรีวิวรถในตำนานจากค่ายญี่ปุ่นนะครับ คืนนี้นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับ HONDA XLV 750R นะครับ ปี 1983 นะครับ มันมีเครื่องยนต์ 4 จังหวะนะครับเพื่อนๆ ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ V-Twin 45 องศาครับ ระบบ OHC นะครับ 3 วาล์ว 749 cc นะครับเพื่อนๆ 155 แรงม้าครับ 7,000 รอบต่อนาทีนะครับ หนัก 195 กิโลกรัมครับเพื่อนๆ หล่อจัดๆเลยครับ XLV 750R นะครับ